ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่แก้มนิ่มๆ จะรักไหม
แค่รู้สึกว่าหนูอยากเห็นศิลปินที่หนูรักนะมีความสุข สุขภาพแข็งแรง หนูไม่ได้อยากหนูไม่เคยรู้สึกว่าแบบเขาจะต้องเห็นหนูนะ เพราะหนูแค่รู้สึกว่าแค่หนูเห็นเขาก็พอแล้ว
อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แกงบาลานขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนมากอดหอมแก้มอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอกดอก สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกับทุกข้างบ้านไอ้น้องนังเสียงอันสั่งนับลมเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิมเออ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  ขอบคุณค่ะ
ร่มอ่ะมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เราเดินตากฝน คนน่ะจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เรามีผลประโยชน์ คนที่เกลียดเราอ่ะต่อให้เราตะโกนดังแค่ไหนเขาก็ไม่ใส่ใจเราหรอก คนที่ใส่ใจเราอ่ะต่อให้เราเงียบมากแค่ไหน ความรู้สึกข้างในเขาก็ได้ยิน มันไม่สำคัญหรอกว่าใครอ่ะที่ทำร้ายเรามา แต่สำคัญอยู่ที่ว่าในวันที่เราถูกทำร้าย ใครที่ยืนอยู่ข้างๆเราและทำให้เรามีรอยยิ้มต่างหาก จงแคร์คนที่แคร์ความรู้สึกเรา และจงใช้ชีวิตให้มีความสุขที่ดีที่สุด